ย้อนกล่าวถึงเจ้าไกรทองครับอาสามากราบชาละวัน
นะ ว่ายน้ำลำนานไกรทอง ตั้งศาล บวงสวง ขอ ให้ สำเร็จ ลุลวง เชิญเทพแดนสวงรักษา ไกรทองนั่งตั้งสติ สมาธิ ต่อติด จุดธูปจุดเทียน เวียนสี่ทิศ ทวยเทพจงสถิตพระคาถา จึงได้บท ทรมาน เพื่อเรียกขวัญ พวนควาย พร้อมเครื่องเส้น ขวาซ้าย ก็นำไม้ จัดหา ทุกคน
ว่ายังไง
พร้อมแล้วหรือยัง
กลัวพร้อมตั้งนานแล้ว
อัวก็พร้อมแล้ว
มีสมาธิหน่อยนะ
ไม่ต้องกลัวสมาธิ
ว่าแต่น้องเองอะพร้อมหรือยังอะ
ไกรสอนน้องพี่พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเอาอย่างนี้ ช่วยตั้งนะโม3จบให้กับพี่หน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมอิสวรสีสวงรวงเทวริเทวอำนาจพิษณุราชเรื่องเดชะประสิทธิ์สองสามเล็บมา ข้าไอ้นักพุทธิรุทธชาติมึงจงเร่งผุดพังอาจขึ้นจากธรรม หิวะมึงดำทำมึงร้อนหิวะมึงนอนอกมึงแตกมึงจงเร่งแสกซาขณะคืนยืนหัวไม่กูแทง แย่งคอมาให้กูขี่ไอ้กุมพีชารวันชาติดาตเดชเวทกูเผาเป่ามน เวทกูพ้นเป่าหัวกลัวตัวเพลีย เรียอ่อนนอนง่ายทองคือล่องลอยไอ้จระเข้ถอย นักขพุทธที่รุดสุดคืนวายซ้อนอะไร สังหารประธานมาเป็นช แก่กู อย่านิ่งอูจงโผล่หัวขึ้นมาเถิด ไอ้นักขพุทธเอ๋ย สาธุสาธุสาธุ ทุกคน
ไปหาใครพร้อม
ตามเรามา
ไม่พร้อมแล้วเราก็ลุยมันเลย
ไปสอน ระวังตัวด้วยนะน้อง
มึงระวังตัวกูด้วยนะ
กูก็ระวังกูเองอะมึงก็ระวังของมึงแล้วกัน
ถ้าเป็นอะไรไปเอาเทียนนี่ไปเบิร์ดเดย์กุ้งสุธิราช
เฮ้ย